เนื่องจากมีคอมเมนต์อยากวาดข้าวปั้นกันมาเยอะมากเลยค่ะเลยจะมาสอนการวาดแบบง่ายๆกันนะคะ ก่อนอื่นเราก็เอาดินสอร่างเป็นรูปสามเหลี่ยมก่อนค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ ตัดทุกมุมแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเรามาลงโครงข้าวปั้นแบบนี้นะคะ ต่อมาก็วาดสาหร่ายเป็นสี่เหลี่ยมกันค่ะ ต่อจากนั้นเรามาลงเส้นหมึกดำกันเลยค่ะ โดยขอบนะคะจะวาดเป็นหยักๆหน่อยค่ะ เพราะว่าเม็ดข้าวจะมีความขรุขระนะคะ ต่อมาก็วาดสาหร่ายเป็นสี่เหลี่ยมกันค่ะ โดยจะลงสีดำทั้งหมดเลย ต่อจากนั้นมาวาดเม็ดข้าว กะให้ห่างคละกันค่ะ คราวนี้มาลงเงาสีเทากันนิดนึงค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วง่ายไหมคะข้าวปั้น รูปต่อไปอยากให้วาดรูปอะไรเม้นกันมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่บีจัดให้ บ๊ายบาย